ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระพระพุทธเจ้าปรางรับผลมะม่วงแสดงยมกปาฏิหาริย์ขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งร้อยเก้านิ้วบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่สามและสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณวัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันที่สี่มกราคมเวลา สิบสี่นาฬิกาพิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิชื่อดังอาทิพระอาจารย์อดิเรกเจ้าคุณต้อมแห่งวัดท่าสะแบงหลวงพ่อสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่หลวงปู่เวิร์นหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่พระอาจารย์อดิเรกอนุตตโรวัดหนองสายจังหวัดสุพรรณบุรีพระอาจารย์อุ่นใจจิระสุโภวัดถนนโค้งอำเภอปากช่องเวลา สิบแปดนาฬิกาเริ่มพิธีเททองหล่อองค์พระเชิญร่วมบูชาก้อนทองแผ่นทองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปติดต่อสอบถามร่วมบูชาก้อนทองแผ่นทองโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า แปด เก้า สี่ และ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ท่านที่ร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้รับแจกฟรีเหรียญยมกปาฏิหาริย์อย่าลืมลืมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สาม สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ณวัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา กลางคืนมีมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดคืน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 